สวัสดีครับ ผมไม่เอ้ย ผมชื่อไมครับเอ้ย ชื่อภูมิครับ เราจะมาทำภารกิจอย่างหนึ่ง ก็คือมันเป็นมอดเครื่องบิน สวยดี แล้วมันจะมีระเบิดตรงเนี้ย แล้วเราก็เข้าตรงนี้ เฮ้ย เขียนว่าอะไร Welcome to map จับจับ สาม ดี by ช่างมันครับ The story เอ่อ Your parents can but you servers ช่างมัน เรามาเล่นเลยกันเลยครับนะเดินไปแบบนี้มันค่อนข้างนานนะครับ เราก็เลยใช้มัดบินนี่อุ้ยเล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 ยค่อนข้างแหลกครับ checkpoint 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 ลาลาลา checkpoint เราบินกันเลยครับ อืม เร็วดิ อ่า มีป้ายอีกแล้ว Well hello where are you Well never mind อ่านไม่ออกครับ อ่านอ่านอ่านรู้เรื่อง แต่ไม่รู้เรื่องครับ นี่เป็นเขาวงกตแน่เลย เราก็พังเลยได้ได้ต้นไม้ด้วย เฮ้ยปลูกไม่ได้อะทำไงดีโอ้เดินไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอทางออก เฮ้ย หีบสมบัติ หีบสมบัติ ไอ้พอง โอ้ย เฮ้ย หรือว่า ยาฮู เวล เวลแปลว่าสบายดีครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ น่าจะเป็นกับดัก เราไม่เกรียนดีกว่าครับ เดินไปเรื่อยๆ ดีกว่า เอ้า เออ ช่างมัน เก็บแล้ว ได้ชิ้นเดียว เฮ้ย หลงทางแล้ว ค่อนข้างแหลกครับแป๊บนึง โอ้โอ้ nice อืม อู้ฮีฮู เย่ทางออกอ้าว เย่ทางออกแล้วครับ ผมไม่ค่อยชอบแบบนี้ความจำไม่ค่อยดีโอ้ เดินตรงเดินตรงเดินซ้าย ซ้ายขวาขวาขวา ขวาซ้ายซ้าย ซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายเออเออ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาครับ เจอทางแยกทำไงดีครับก็ เจาะเลยอืม nice อืม อู้ เย่ทางออกเย่ นี่กว่า เอาผิด เอาไม้มาทำไมเอาจอบมาทำไมเอามาตีหัว เหรอ นี่ไง อู้ nice อู้ หีบสมบัติ โอ้โห แล้วเราก็เจอทางออกจนได้ครับ เพราะเรามาอยู่ที่เดิม ทำเซต นี่ เราก็ไปทางออกเลย เพราะมันไม่ได้บอกว่าโกงอะไรนี่นะครับ โกงได้ เดี๋ยวไปไงต่อครับ เจาะสิครับ เจาะไปเรื่อย เฮ้ยกับดัก นี่ไงเนี่ย ขอจบการเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ